อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับวันนี้ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับเป็นลำโพงนะครับแบรนด์นะครับ HiFuture นะครับตัวนี้เป็นลำโพงรุ่นใหม่ครับของแบรนด์ HiFuture นะครับตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า ASCENDO นะครับ ASCENDO นะครับตัวนี้ กล่องนะครับจะมาใน โทนสีดำนะครับสุดและสีครีมนะครับผมจริงๆเจ้าตัว ASCENDO นะครับมามีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับต้องบอกก่อนนะครับก็คือเจ้าตัวสีดำสีครีม สีเขียวนะครับคือสี green แล้วก็สี pink นั่นเองครับตัวที่ผมหยิบมา รีวิวให้เพื่อนดูนะครับก็คือเป็นสีครีมนะครับแล้วก็สีดำนะครับส่วนที่จะมา unbox จะเป็นสีดำนะครับผมอ่ะเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับกล่องก็จะดีไซน์นะครับดูแบบเรียบๆนะครับอย่างสีครีมเนี่ยมันจะออกครีมแบบครีมเทาๆนะครับก็จะมี โลโก้นะครับ HiFuture นะครับรุ่น ASCENDO นะครับ Beat Maker นะครับผมก็ด้านล่างนี้ครับลักษณะเด่นชัดเลยก็คือ IPX7 Waterproof นะครับกันน้ำระดับ IPX7 นะครับผม X คือการกระแทก 7 ก็ 1 เมตรเท่าไหร่เมตรครึ่งไม่เกิน 30 นาทีเนาะโดยประมาณนะครับเป็นลำโพงขนาด 20 วัตต์นะครับตัวนี้ ด้านข้างมีอะไรด้านข้างเขาก็จะบอกว่า up to 15 ชั่วโมงนะครับก็คือสามารถเล่นได้ 15 ชั่วโมง นะครับผมตรงนี้ก็เป็นลำโพงขนาด 20 วัตต์นะก็เป็นรูปแบบลำโพงเนาะ แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ ASCENDO นะครับผม อ่ะเรามาดูด้านหลังกล่องนะครับก็มี HiFuture นะครับแล้วก็รูปทุกสีของเขานะครับก็อย่างที่บอกไปนะก็มีสีดำสีครีมนะครับสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับผมก็นะครับเรามาดูสเปคกันนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัว ASCENDO เนี่ยครับเป็นลำโพงขนาด 20 วัตต์นะครับผม แล้วก็ มีที่เรียกว่า Super Slim Design ก็คือมันเล็กกระทัดรัดอะไรประมาณนี้นะครับมีโหมดก็คือเป็น TWS นะครับคือการเชื่อมต่อ 2 ตัวนะครับผม Wireless นะครับก็คือบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.3 นะครับ กันน้ำระดับ IPX7 นะครับแล้วก็สามารถ เล่นได้ 15 ชั่วโมงนะครับผมส่วนแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูภายในกล่องกันนะครับผมโอเคก็มีเครื่องหมายการผลิตต่างๆนะครับ Q บาร์โค้ดนะครับผมอ่ะ โอเคเรามาดูเจ้าตัวลำโพงที่ในกล่องกัน ยกออกมาอันนี้ผมแกะซีลแล้วนะ ก็นะครับเปิดออกมานะครับ มันก็จะเจอเจ้าตัวกับลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ผมชอบสีดำนะ เพราะว่าดำแล้วก็ ปุ่ม power เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะครับ มีสายคล้องมาให้นะครับผม ในกล่องก็จะมีเจ้าตัวใบ user manual มาให้ มีใบ QC มาให้ แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นพวกสายชาร์จนะครับผม เรามาดูกันว่าเขาแถมเป็นอะไร นะครับ ไม่มี มีแค่สายชาร์จ สายชาร์จก็ให้มาเป็น USB Type C นะครับ ก็เป็นสายแถม Type C ธรรมดานะครับผม เราเก็บเข้าไปก่อน โอเค เก็บ เรามาดูลำโพง นี่คือลำโพง นะครับ เขาบอก slim ก็ slim จริงเนาะ ก็เวลาถือก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คล้ายๆลูกมะม่วงนะ ลูกมะม่วงแบนๆนะครับผม ก็การดีไซน์นะครับจะเป็นลำโพงนะตรงนี้นะครับผมก็จะมี 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือปุ่ม ลดเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะเป็นปุ่ม multifunction นะครับผม เรามาดูด้านข้างด้านข้างก็ จะเป็น คล้ายๆลูกยางลื่นไม่กันลื่นนะตัวเนี้ย นะครับ เลเซอร์คำว่า HiFuture นะครับผมสีดำ ด้านล่างตรงนี้เป็นลูกยางเหมือนกันนะครับ เวลาวางนะครับกันลื่นกันลื่นนะครับผม ตรงนี้เขาก็จะเลเซอร์มานะครับผม ก็จะมีบอกเป็นโมเดลนะครับ ASCENDO เป็น Output ขนาด 20 วัตต์ ก็คือลำโพง 20 วัตต์นะครับผม แบตเตอรี่ให้มา ขออนุญาตนะครับ มองไม่เห็น 3,000 มิลลิแอมนะครับผม Input เป็นแบบ Type C 5 โวลต์ 2A นะครับผม แล้วก็มีสัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จนะครับที่เป็น Type C ส่วนตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูในใบคู่มือกัน นะครับ เรามาดูคู่มือการใช้งานกันนะครับ ผมยังไม่ได้ test เสียงให้เพื่อนๆดู เรามาดูว่าไอ้เจ้าปุ่ม multifunction มันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในนี้เขาก็จะบอกว่าการเปิดปิดเนี่ย เปิดนะครับก็คือ hold on ไว้นะครับ 2 วินะครับ เป็นการเปิดนะครับ ถ้าเป็นการปิดจะกดค้างไว้นะครับ 4 วินะครับ คือเอาง่ายๆอ่ะกดเปิดก็คือเนี่ย กดค้างไว้ เนี่ยมันเปิดติดแหละ เนี่ยอันนี้ลำโพง standby แหละนะครับ ถ้าจะปิดเราก็กดค้างนะครับ 4 วิ โดยประมาณมันก็มีเสียงปิดนะครับเนี่ย อันนี้คือเปิดปิด จากนั้นมีอะไรโหมดอะไรอีกนะครับ เขาบอกว่า การ pairing นะครับ สองตัวหรือการ TWS เนี่ย เปิดแล้วก็กด เจ้าตัว multifunction เนี่ย2วิค้างไว้จะเป็นการ pairing mode นะครับผม ต่อมาอันนี้สิที่น่างงที่สุดนะครับผมเป็นปุ่มที่ไว้กดแบบ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มาเรามาอธิบายกันเลยนะครับ มันจะยาวหน่อยนะ นะครับ แต่ผมก็คงไม่ได้เปิดลำโพงให้เพื่อนดูนะครับ เขาบอกว่าถ้ากดปุ่มลดเสียงครั้งเดียวเป็นการลดเสียงนะครับผม แต่ถ้ากด 2 ครั้งนะครับ เป็นการ back play back เพลงกลับไปก่อนหน้านี้นะครับผม ส่วนเจ้าตัว ปุ่มบวกเนี่ย ถ้ากดครั้งเดียวเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แต่ถ้ากด 2 ครั้งนะครับ เป็นการ เหมือนกับว่าเพลงถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ เจ้าปุ่มตัวนี้นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งครั้งเดียวเป็นการเป็น play กับ pause นะครับผม แล้วก็เวลามันตัวนี้เวลาโทรเข้าโทรออก ตัวนี้ก็กดสามารถรับสายวางสายได้นะครับผม แล้วก็มีเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ3ครั้ง3ครั้งน่าจะวางสายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยไว้ด้วย นะครับ ก็มีอะไรอีกอ้อแล้วก็มีการ Reset Factory นะครับ Reset การค่าโรงงานนะครับผม โดยการกดเจ้าตัวปุ่มบวกลบพร้อมกันนะครับ จะเป็นการ Reset ค่าโรงงาน นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้เปิดเสียงลำโพงนะลำโพงเปิดมาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเฮ้ยลำโพงค้างนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ช่องนี้เป็นช่องรีเซ็ตลำโพงนะเปล่า มันใช้ในการกด บวกลบและบวกพร้อมกันนะครับ ค้างไว้ประมาณ 2 วินาที นะครับ พอมันดังตึ้งนะครับ แสดงว่ามันรีเซ็ตค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้ในกรณีสำหรับที่ลำโพงมันค้างนะครับผม ปิดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวลำโพงนะครับแบรนด์ HiFuture รุ่น ASCENDO นะครับผมเป็นลำโพงขนาด 20 วัตต์กันน้ำ IPX7 ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ